กินมาม่าริมแม่น้ำฮันกัน
กินจริงจังอะ
สวัสดีครับไกด์เกาหลีกวินนะครับ
ใส่มาม่าก่อน
วันนี้พาลูกค้ามาต้มกินมาม่าริมแม่น้ำฮันนะครับ
ยกเว้นอันนี้น้ำมันนะยกอันนี้เพิ่งใส่นะ ใส่เลยครับใส่เลยครับ
มาเที่ยวเกาหลีอย่างไรก็ต้องลองกินมาม่าแบบที่คนเกาหลีชอบกินกันแบบนี้เลยนะครับ
ถ้ามีปัญหาเรียก ใช่ ใช่ไหม
ถ้าเราซื้อมาม่าแบบห่อที่ร้านสะดวกซื้อเขาจะให้ถ้วยมาม่าแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เราเอามาต้มกินมาม่าเองโดยใช้เครื่องต้มมาม่าแบบนี้เลย
คนหนึ่งอยากกิน ใช่คนเลย เอาเกลี่ย
วางถ้วยมาม่าแล้วก็กด
แล้วถึงเอาไปที่ตรงที่สุดท้าย
น้ำร้อนออกมาใช้เวลาแค่ 3 นาทีก็ต้มมาม่าเรียบร้อยกินได้เลย
จำนวนเครื่องพอดีตามจำนวนคนเลยอะ เข้า
แล้วเราชอบอะไรก็ใส่เพิ่มต่างหากตามที่เราชอบได้เลย
เรียนวุ่นวายมาก
เช่น ไข่
เฮ้ย
ไส้กรอก ชีสต่างๆนะครับ โดยเฉพาะกินตอนช่วงฤดูหนาวตอนหนาวๆอ่ะ กินแล้วรู้สึกแบบโอ้โห ใช่เลยครับ ตอนแรกเราเริ่มกินแบบเล่นๆนะครับ แต่สุดท้ายเรากินจริงจังจนอิ่มมากเลย
ร้านอื่น
ใครที่มาเที่ยวเกาหลีต้องลองดูนะครับ ถ้าเป็นร้านสะดวกริมแม่น้ำฮันมีทุกที่เลยครับ อันยอง